มาที่ต่อกันที่ข่าวต่อไปนะคะ พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดสกลนครค่ะ จังหวัดสกลนครค่ะจัดแสดงนิทรรศการกิจกรรม เดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์ งานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ค่ะ พาไปบริเวณด้านหน้าศาลากลางจังหวัดสกลนครหลังเก่า สถานที่ในการประกอบพิธีเชิญธงตราสัญลักษณ์ งานเฉลิมพระเกียรติจำนวน 72 ธงด้วยกันค่ะ ประดิษฐานไว้ด้านข้างพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยมีนายธวัช วิริยานภาภรณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร พร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสกลนคร รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร หัวหน้าส่วนราชการและประชาชนได้ร่วมชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ พร้อมกับชมภาพยนตร์พระราชประวัติ พระราชกรณียกิจ และประวัติศาสตร์ชาติไทย และการแสดงศิลปวัฒนธรรมเทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยคณะนักเรียนจากโรงเรียนมัธยมศึกษาเทศบาล 3 ยุติธรรมวิทยาค่ะ
นอกจากนี้นะครับยังมีการจัดนิทรรศการโครงการขยะเปียกลดโลกร้อนนะครับ ธนาคารขยะรีไซเคิลโดยสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดสกลนคร ก่อนที่จะส่งมอบธงตราสัญลักษณ์ให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร ได้นำไปจัดกิจกรรมต่อไปครับ